นะครับนี่คือสถานีรถบัสเขานะครับข้างบนนะครับตอนวันที่ผมมาวันแรกผมก็นั่งรถบัสจาก สนามบินมาลงที่สถานีนี้นะครับก็ลองดูนะครับวันนี้วันแรกที่เข้ามาดูนะครับเป็นยังไงบ้างเขาจะมี bus ticket number ที่ซื้อข้างบนนะครับแล้วก็มีช่องช่องนะครับเป็นช่องช่อง number bus ว่าจะไปที่ไหนนะครับ number ที่ผมไปวันนี้ก็คือก็คือ หกหนึ่งศูนย์นะครับ bus number เขาจะเป็น เลขบอกนะครับตาม ตามป้ายเลยนะครับก็จะมี นี่เห็นไหมครับข้างบนก็จะเป็น นี่ ตัวของผมก็จะไปเลขเบอร์นี้นะครับหกหนึ่งศูนย์นะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับนะครับนี่ผมมาถึงสถานีของเมือง Samobor แล้วนะครับก็ มาเดินทางประมาณสัก อ่า สี่สิบนาทีนะครับ อ่ะ ในเมืองนะครับเขาบอกว่าเป็นเมืองเล็กๆนะน่าเที่ยวนะครับก็เดี๋ยว เราจะเดินไปดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ อยู่ข้างในนะครับ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.
No more hate. Just admit that you're just afraid. Let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. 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 Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free.
อ่ะนะครับในเมืองบรรยากาศก็จะ
All together, one and all.
เป็นประมาณขนาดนี้นะครับ
All together, one and all.
มีร้านคาเฟ่นะครับเล็กๆ
All together, one and all.
แล้ว ก็ ร้านอาหารนะ
Let's live
โดยทั่วไปเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ตรงนี้เลยนะครับ
better day.
มาครับ เรามาถึงเมืองนี้นะครับ Samobor นะ ก็เดี๋ยวผมจะเดินรอบๆเมืองดูนะครับ ที่นี่น่าจะเป็นเมืองในหุบเขาเนาะ แล้วก็คุณสามารถเดินขึ้นไปเที่ยวได้นะครับ แล้วก็ข้างล่างใน town เนี่ยก็จะมีคาเฟ่เล็กๆ คาเฟ่ต่างๆ หรือร้านกาแฟ ร้านเบียร์ ร้านเหล้า อยู่ข้างล่างนะครับ น่ารักน่ารักนะ เดี๋ยวเราหลังจากเราเดินสำรวจเสร็จแล้ว เราจะเดินกลับลงมานะ แล้วก็มาดื่มกาแฟกันนะครับ นี่คือทางขึ้นเนาะ เห็นไหมบรรยากาศเมืองนี้น่ารักนะครับ อยู่กลางหุบเขานะ มีน้ำ มีโอ้ น่ารักเชียว ถ้าใครเป็นสายเดินเนาะ ก็สามารถที่จะมาเดินได้เลยนะครับ นี่ อ่ะก็จะมีพวก คนท้องถิ่นเองอะเนาะเขาก็จะพากันมาเดิน เหมือนในป่าตรงนี้นะ เออ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองน้ำริมน้ำ โอ้บรรยากาศดีนะครับ ร้านอาหารเยอะนะครับที่โครเอเชีย ส่วนใหญ่จะมีร้านอาหารค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ โอ้ นี่คือสุสานนะครับ ขึ้นมาข้างบนเลยนะครับ อันนี้บรรยากาศบน ข้างบนของ ในเมืองนะครับ ก็จะเป็นสุสานแล้วก็เป็นหมู่บ้านเนาะ ผู้คนก็ เงียบนะ สงสัยต้องทำงานเนาะ นะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ โดยรอบๆเมืองของ Samobor นะครับ ที่ผมมาวันนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นโบสถ์ใจกลางเมืองของเขานั่นเองนะ อันนี้ผมเดิน ขึ้นไปเที่ยวข้างบนมาแล้วนะครับ มันก็ไม่มีอะไรส่วนใหญ่เป็นหมู่บ้านนะครับ แล้วก็เป็น เป็น เป็นหลุมฝังศพเนาะ อ่า ตรงนี้ก็จะมีโบสถ์นะครับนะเห็นไหมสีสันของเขาก็จะเป็นโทนขนาดนี้นะฮะ สีเหลืองนะ หลังคาสีอิฐนะ สีส้มนั่นเองเนาะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเดินลงไปในที่โบสถ์นะครับ เป็นเมืองอยู่ในกลางหุบเขาเนาะ สวย สวยๆนะครับ ก็ ถ้าใครมาเที่ยวโครเอเชียนะครับซาเกร็บนะ ก็ลองลองมาดูนะครับ ตามมาดูนะครับ เมืองนี้นะครับ น่ารักนะครับ เป็นเมืองแบบ เล็กๆนะครับ กลางหุบเขานะครับ มีพร้อมทุกอย่าง นะครับบรรยากาศบ้านเมืองนะครับ เงียบๆนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นโบสถ์นั่นเองเนาะ วันนี้ ส่วนใหญ่นะครับที่นี่ก็หนักเน้นเน้นไปที่โบสถ์นะ เยอะนะครับโอโครเอเชีย